ปลากระพงซอสต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวนะคะ
Moomint's diary.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามากินบุฟเฟ่ต์นะคะ ที่เรียกได้ว่าได้รีวิวดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้ดาวดีมากๆ 10 เต็ม 10 ไปเลยนะคะ จากนักรีวิวต่างๆนะคะ นั่นก็คือ The Copper นั่นเอง The Copper Buffet นะคะ ที่เปิดจองแต่ละทีนะคะ ก็คือเต็มไวมากๆเลย ภายใน 5 นาทีเนี่ยก็คือเต็มแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็คือตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะคะ แล้วก็จองได้เป็นรอบตอน1 ทุ่มนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังต่อคิวเพื่อจะเข้าไปข้างในนะคะ ซึ่งคนเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ ตอนที่พอเรามาถึงเนี่ยเราก็จะต้องมาจุดนี้เลยค่ะ ยื่นเลขการจองให้เขานะคะ แล้วเขาก็จะให้ใบนะคะ ที่ว่าเราได้นั่งโต๊ะที่เท่าไหร่นะคะ เอาเส้นเล็กเนื้อค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวนะคะ นี่นะคะซูชิวากิวที่แนะนำมากๆ ส้มตำนะคะตำปูปลาร้า
ยูขอน้ำจิ้มโชยุหน่อย
สเต็กเนื้อแบบมีเดียมแรนะคะ จิ้มกับอะไรอ่ะ
และนี่นะคะก็เป็น 36 เมนูพิเศษนะคะ ฉลองครบรอบ 6 ปีนะคะ ที่มีเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะคะ
และนี่นะคะเป็นอีกหนึ่งบริการพิเศษทาง Copper จัดให้นะคะสำหรับใครที่มากินครบรอบหมูวันเกิดนะคะเขาจะมีแบบนี้ให้เลย ต่อมานะคะก็เข้าสู่หมวดของหวานนะคะ ไอติมมีทั้งหมด 7 รสชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมฝั่งที่เป็นส่วนผลไม้ก่อน อย่างแรกนะคะก็คือลิ้นจี่ ลิ้นจี่หวานๆก็มะพร้าว
อันนี้ฝากเขียนหน่อยครับ
เสาวรส เสาวรสก็คือเปรี้ยว ตัดเลี่ยนได้ดีมากๆ แล้วก็ราสเบอร์รี่ก็จะหวานๆหน่อย ต่อมาก็จะเป็นหมวดนมนะคะ ก็จะมีช็อกโกแลต วานิลา แล้วก็ชาเขียว เราจะชิมวานิลาก่อน วานิลาก็คือหอมกลิ่นวานิลามากๆเลย ชาเขียว ชาเขียวก็ดีนะคะ แต่ว่ากลิ่นชาไม่ได้เข้มมากก็ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตอร่อยมากๆเลย ช็อกโกแลตกับเสาวรสแล้วก็มะพร้าวนะคะ recommend มากๆ ตอนนี้นะคะเราก็ทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปภาพรวมให้ฟังทีเดียวเลยก็คือ 1 นะคะบรรยากาศภายในร้านเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ ทางร้านก็มีมาตรการการป้องกันที่ดีนะคะ มีพลาสติกใสกั้นนะคะ ระหว่างโต๊ะเรากับโต๊ะคนอื่นนะคะ ซึ่งปลอดภัยหายห่วงนะคะ แล้วก็พนักงานเนี่ยบริการค่อนข้างดีเลยนะคะ เก็บจานไวเสิร์ฟอาหารไวนะคะ portion ที่มาเนี่ยก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะทำให้เราสามารถรับประทานได้อย่างอื่นได้อีกนะคะ หลากหลายอย่างมากๆเลย จัดอันดับอาหารที่เราชอบ top 3 เลยเนี่ยก็คือหลักๆเนี่ยคือจะเป็นเนื้อเลยนะคะ ก็สเต็กเนื้อนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แล้วก็ซูชิเนื้อวากิวนะคะ 3 ตัวนี้นี่ก็คือห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับสายเนื้อนะคะ ขั้นตอนการจองนะคะก็คือแนะนำให้ add ไลน์ไปที่ LINE แอดของ Copper โดยตรงนะคะ เพื่อสอบถามวันที่สามารถจองได้นะคะ เขาก็จะส่งลิงก์มาให้เราจองค่ะ จองผ่านแอปของ Hungry Hubs นะคะ นี่เลยจุดึม แพ็กเกจของเรานะคะที่เราจองนะคะก็จะอยู่ที่ราคา 999 บาทนะคะ ถ้าเน็ตแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,176 บาทต่อท่านนะคะ ในส่วนแพ็กเกจอื่นเนี่ยเขาก็จะมีอีกหลายแพ็กเกจเลยตามนี้เลย เดี๋ยวขึ้นรูปไปให้นะคะ ยังไงตอนนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครมีคอมเมนต์อะไรก็เมนต์ไว้ข้างใต้นะคะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะเจอกันนะคะ